เดี๋ยวเมมให้ดู ทุกคนสวยสีนี้สวยสวยสวยสีชัดมาก สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Knack Chira นะคะ มากันกับคลิปในวันนี้ตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าเราจะมาลองนะคะ ลิปสติกที่กำลังเป็นกระแสแบบโอ้โหมาแรงมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือ ลิปสติกตัวนี้เลยค่ะ เป็นของแบรนด์ JOVINA นะคะ ตัวนี้ชื่อว่า Jovina Stay Matte All Day Liquid Lipstick นะคะ และแน็กก็มีด้วยกันทั้งหมดสิบสีครบทุกสีเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้ <laughs> เราจะมาสวอชกันแบบว่าอืมปากเปื่อยปากแฉะกันเลยทีเดียวนะคะ ว่าเออแต่ละสีเนี่ยทามาแล้วจะสวยเหมือนเจ้าของแบรนด์เขาไหมนะคะ ก็คือดูคลิปพี่แก้มแล้วแบบสวยมากแต่สีสวยมากนะคะ แต่ทางนี้ทางนั้นนะเนาะเออคือคนที่ผิวขาวทามาก็จะได้อีกแบบนึง คนที่ผิวเข้มทามาก็จะได้อีกแบบนึงใช่ไหมเดี๋ยวนี้แน็กจะมาทาให้ดูนะคะว่าคนที่ผิวเข้มประมาณแน็กเนี่ยทามาแล้วจะเป็นอย่างไรค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็มาเริ่มกันที่แพ็กเกจจ้าแพ็กเกจของเขาเนี่ยก็จะมาในลักษณะแท่งลิปสติกแบบนี้นะคะ ซึ่งแต่ละแท่งเนี่ยก็จะสีแตกต่างกันออกไปนะคะ ตามสีด้านในของเขานะคะ เดี๋ยวให้ดูกันใกล้ๆนะคะ นี่แต่ละแท่งของเขาเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เนาะจะบอกว่าเนื้อสัมผัสตรงเนี้ยดีมากๆเลยนะทุกคนคือมันมีความนุ่มๆยังไงไม่รู้อะคือชอบมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นชื่อแบรนด์นะ และจะมีชื่อสีบอกตรงนี้นะคะ เล็กๆตรงนี้เลย ส่วนด้านในอ่ะเดี๋ยวเรามาแกะลองกันเลยดีกว่า อันนี้คือตื่นเต้นมากๆ นี่นะคะ หัวแปรงของเขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ มีความว่าหัวแหลมๆนิดนึงนะ ลีๆหน่อยนะคะ จะได้เข้าซอกปากได้ดีนะคะ แล้วก็มาในส่วนของคำเคลมของเขาบ้างนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นลิปสติกที่สีชัดนะคะ ทารอบเดียวก็คือกลบริมฝีปากได้เลยนะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นลิปเนื้อ matte นะคะ แต่ว่ามีความบางเบาสบายปากนะ แล้วตัวนี้นะคะก็มีความชุ่มชื้นนะคะ ทาแล้วไม่ตกร่องแล้วก็ไม่เป็นขุยนะคะ เนื้อลิปมีความอ่อนโยนนะ ใครที่ผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้นะคะ และที่สำคัญเลยก็คือเขาเคลมไว้เลยนะคะ ว่าติดทนยาวนาน สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ สิบสี่ ชั่วโมงเลยทีเดียวนะคะ ก็ไม่แน่ใจว่าแน็กจะทดสอบให้ถึงไหมนะคะ แต่เดี๋ยวยังไงทางเราก็จะทดสอบให้ดูนะคะ มีแบบว่าเออไปกินข้าวนะคะ หรือว่าใส่หน้ากากอนามัยอะไรแบบนี้เนาะ โอเค ทีนี้ ลองกันเลยดีกว่า เรามาเริ่มกันที่สีแรกเลยนะคะ ก็สีเบอร์ศูนย์หนึ่งนะจ๊ะ อือหือ ชมพูว่าชมพู สีชัดมากอะทุกคน มาค่ะมาลองที่ปากกันเลยดีกว่านะคะ ซึ่งปากของนางเนี่ยก็จะมีความคล้ำอยู่นะคะ เพราะว่าเป็นคนที่แบบเออผิวเข้มแล้วก็ปากคล้ำด้วยนะคะ มาจ้ะลองที่ปากกันเลย โอ้โห เดี๋ยวเมมให้ดู ทุกคน คือสีมันชัดมากทาแค่ปากล่างนะคะแล้วก็เม้มรู้เรื่องนะคะไม่ต้องทาซ้ำหลายรอบเลยนะคะเนื้อดีเลยนะเนี่ย คือมันลื่นแล้วก็เกลี่ยง่ายมากๆเลยนะคะปกติช่วงนี้นะจะค่อนข้างที่จะอินนะคะกับลิปสติกที่เป็นเนื้อลิปฉ่ำวาวใช่ไหมแต่ว่าพวกลิป matte อะไรเงี้ยมันก็ยังคงเป็นอะไรที่สามัญน่ะนึกออกมาทุกคน <laughs> กลับคืนสู่สามัญนะคะเออมันก็ยังเป็นอะไรที่คลาสสิกอ่ะ อืม นี่นะคะอืม มากันที่สีที่สองนะคะสีที่สองเนี่ยก็ดูจากแท่งแล้วนะคะก็คิดว่าน่าจะมีความนุดๆหน่อยไหม โอเคเรามาดูสีเบอร์สองกันนะคะทุกคนคือเป็นสีที่ชอบมากสีประมาณนี้นะคะเป็นโทนนุดนูดอมส้มนะคะประมาณนี้นะคะแบบสีกันตายเป็นสีกันตายของแน็กเลยนะคะขนแปรงเขานุ่มดีนะทุกคน โอเคแหละไม่ไม่แข็งไม่เจ็บปากนะคะ สวยสีนี้สวยสวยสวยอืมสวยมากเป็นโทนสุภาพนะคะออกนูดส้มๆนิดนึงนะคะอืมคือเป็นสีที่อุ้ย แดดมาจากไหนอ๋อมาจากกระจก วันนี้จะถ่ายคลิปเสร็จไหมอะถึงไหนแล้ววะมัวแต่ติดตลกนะคะก็คืออ่ะเบอร์ศูนย์สองสวยมากนะคะผู้หญิงผิวเข้มประมาณแน็กเนี่ยทาแล้วโอเคเลยนะคะพอดีกับผิวเลยนะคะดีอันนี้คือเป็นสี everyday ได้นะคะอืม และมากันที่เบอร์ศูนย์สามนะคะเบอร์ศูนย์สามไหนดูสิจ๊ะ อือหือ ชมพูนะคะเป็นชมพูที่อ่าค่อนข้างที่จะมีความ drop ลงมากว่าสีแรกนะคะคือสีเบอร์หนึ่งนี้ก็คือชมพูชมพูชมพูสดใสนะคะแต่ว่าอันนี้ก็จะมีความตุ่นลงมาหน่อยนะคะมีความ drop สีลงมาให้มันเข้มขึ้นนะคะอืม สีนี้สุภาพหวานนางเอกนางเอกมาก ช่องสามช่องเจ็ดเอยใดเอยนะคะ สวย โอเคค่ะทุกคนก็มาต่อกันที่ <laughs> เบอร์ศูนย์สี่นะคะคือตอนนี้แดดตลกมากเลยคือมันมันล่อแสงลงมาล่อหน้าต่างเราลงมานะคะแล้วก็แบบเดี๋ยวขออนุญาตปรับมุมกล้องนิดนึงนะคะทุกคนนะคะนี่ขออนุญาตกระเถิบนะคะหนีแสง <laughs> หนีแสงแป๊บหนึ่งนะคะอ่ะเดี๋ยวไว้แสงมันตกลงมาอีกหน่อยนึงให้มันนวลๆกว่านี้สักนิดนึงนะคะค่อยค่อยกลับไปมุมเดิมนะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเรามากันที่มุมนี้ก่อนเนาะ <laughs> เบอร์ศูนย์สี่นะคะเบอร์ศูนย์สี่เนี่ยดูทรงจากแท่งแล้วก็น่าจะเป็นโทน nude nude ใช่ไหม อืมโทนสีกันตายโทนสีที่ฉันวิดไว้เป็นสีที่ค่อนข้างใกล้เคียงกับเบอร์ศูนย์สองเลยนะคะแต่ว่านายคิดว่าจะมีความชมพูกว่านิดนึง ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะอันนี้สีสวยเหมือนกันนะคะ สุภาพละมุนนะคะ everyday อันนี้คือสี everyday ของแน็กเลยอะคือแน็กชอบโทนสีประมาณนี้มากนะคะทดไว้ในใจอีกแล้วนะคะสีนี้ทดไว้ในใจนะคะรสสีนี้ต้องมี มาต่อกันที่เบอร์ศูนย์ห้านะคะเบอร์ศูนย์ห้าเนี่ยดูจากแท่งแล้วชมพูแน่นอนนะคะเดี๋ยวเรามาสวอชสีกันเลยดีกว่า ไหนดูสิคะ อือหือ ชมพูนะคะแต่ว่าจะเป็นชมพูที่มีความก่ำนะคะก่ำแล้วก็เข้มขึ้นมานะคะประมาณชมพูเขาเรียกว่าอะไรดีล่ะชมพูดอกบัวชมพูกลีบบัวอะไรแบบนี้นะคะเดี๋ยวขอลองทาแบบเบลอๆก่อนละกันนะคะเพราะว่าสีเข้มอะไรเงี้ยพอทาเบลอๆแล้วมันสวยมาก นี่นะคะพอทาแบบ ombre นะจ๊ะ ละมุนมากสีสวยมาก ดีอันนี้สีนี้ก็ดีนะคะเหมาะกับคนที่ชอบทา ombre นะคะหรือว่าใครที่จะทาแบบเต็มปากนะคะก็เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทาเต็มปากสีมันจะประมาณไหน สีนี้สวย ทาแล้วให้ความรู้สึก boss อะดูแพงสีนี้ดูแพงรู้สึกเป็นผู้หญิงที่โอ้ตั้งใจทำงานเป็น boss ระดับหัวหน้าอะไรแบบนี้นะคะทุกคน สวย <laughs> นี่ฉันพูดคำว่าสวยไปกี่ครั้งแล้วเนี่ย แล้วมากันที่เบอร์ศูนย์หกนะคะทุกคนนูดมากอันนี้คือ นูดที่สุดนะคะดีสวยคือถ้าเป็นคนที่ผิวขาวอะสีนี้คือ จึ้งเดี๋ยวขอลองดูกับปากตัวเองก่อนนะคะว่ายังไงเอ่ย นูดที่แท้จริงนะคะก็ถ้าใครที่เป็นที่คนที่ชอบแต่งหน้าจัดๆนะคะตา smoky eye อะไรเงี้ยสีนี้คือนูดตอบโจทย์คุณเลยนะคะแต่ว่าถ้าใครที่เป็นคนที่ผิวเข้มประมาณแน็กเราชอบแต่งหน้าบางๆนะคะแล้วทาสีประมาณนี้เนี่ยแน็กรู้สึกว่ามันอาจจะดูไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่มันดูดูกลืนไปกับปากของเรากับหน้าของเรานะคะก็รู้สึกว่าสีนี้ยังมีความแอบป่วยนิดนึงนะคะแต่สีประมาณนี้แหละเป็นสีที่ดีมากในการทาเป็นเบสนะคะก่อนที่เราจะทาสีเข้มๆด้านในปากอันนี้พูดเลยว่าเป็นสีที่ถ้าเราทาสีเข้มๆผสมกันอะ <laughs> หน้าเนี่ยคือไปหมดเลยนะก็คือดีอันนี้เป็นสีเบสที่ดีนะคะทาไปก่อนนะคะหวานๆนะคะแล้วก็หาสีเข้มทาได้ในปาก พูดเลยว่าสีเนี้ยตอบโจทย์นะคะในการทานะคะเป็นเบสนะคะ และมากันถึงเบอร์ศูนย์เจ็ดแล้วนะจ๊ะ เบอร์ศูนย์เจ็ดนะคะทุกคนก็โอ้โห สีชัดมากแล้วก็สีสดมากๆเลยนะคะ ใครที่เป็นสายชอบอะไรที่ชัดเจนสดใสนะคะคือทาแล้วก็รู้ว่าทาลิปสติกมานะคะก็คือ อันนี้ตอบโจทย์ค่ะอันนี้คือชัดมากสีชัดมากนะคะอืมแล้วยิ้มเนี่ยเห็นไหมไม่ตกร่องไม่แตกไม่เป็นขุยเลยนะคะ และมากันกับเบอร์ศูนย์แปดนะคะพร้อมกับการปรับมุมกล้องมากันที่มุมเดิมมุมแรกที่เราถ่ายไว้นะคะตอนนี้แดดของเราก็ไปนู่นแล้วนะคะนะ โอ้โห ใครชอบลิปสติกสีแดงนะคะเบอร์ศูนย์แปดนะคะตอนแรกนะดูจากแพ็กเกจเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นแดงที่มีความก่ำกว่านี้นะคะแต่ว่าของจริงเนี่ยสีจะมีความสดนะคะแล้วก็ดูดูสว่างกว่าอยู่นะคะ pigment ชัดเจนมากนะคะแล้วก็ เม้มปากได้นะอันนี้คือลืมบอกไปเลยนะคือลองมาหลายสีแล้วอันนี้ลืมบอกไปนะคะว่า ลิปของเขานะคะไม่มีความเหนียวปากแบบว่าเมมแล้วปากติดกันเลยนะ นี่นะคะอืม ใกล้แล้วทุกคนใกล้จะครบทุกสีแล้วนะคะเหลืออีกแค่สองสีสุดท้ายนะคะมากันกับเบอร์ศูนย์เก้านะคะ เดี๋ยวลองเทียบกับเบอร์ศูนย์แปดแป๊บหนึ่งนะคะเบอร์ศูนย์แปดจะมีความส้มกว่านะคะส่วนเบอร์ศูนย์เก้าเนี่ยแดงจริงจังนะคะแดงกว่าเมื่อกี้อีก <laughs> สีเมื่อกี้ว่าแดงแล้วนะคะแต่ว่าแดงออกส้มใช่ไหมแต่เนี้ยแดงกว่าอีกนะคะโอ้ยสี pigment จะชัดเจนไปไหนเนี่ยมือแดงไปหมดแล้วเขาใส่ pigment มาเท่าไหร่เนี่ยสองร้อยเปอร์เซ็นต์ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับเบอร์ศูนย์เก้านะคะก็คนคอนเซปต์สีแดงคลาสสิกเหมือนกันนะคะนึกอะไรไม่ออกก็ทาสีเบอร์ศูนย์เก้าได้เช่นเดียวกันนะคะสีชัดมากมากจริงๆนะคะแล้วก็เนียนเกลี่ยง่ายนะคะอืม Finally ค่ะทุกคนในที่สุดเราก็เดินทางมาจนถึงสีสุดท้ายแล้วนะคะแล้วก็ตอนนี้แสงใกล้หมดแล้วต้องรีบแล้วนะคะกับเบอร์ศูนย์สิบนะจ๊ะศูนย์สิบคืออะไรเบอร์สิบสิอือหือ แดงอีกแล้วนะคะแต่ว่าอันนี้จะมีความอมชมพูมากกว่าสองสีก่อนหน้านี้นะคะ ทุกคนมีความว่าแซ่บแซ่บจริงนะคะจากเบอร์สิบนะใครที่ชอบสีชัดๆเบอร์สิบนี้คือ ตำรู้แล้วว่าสีนี้เหมาะกับอะไรสีนี้เหมาะมากกับการบึนปาก อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ จริตนางร้ายเอ่ยได้เอ่ยมาตามหาคู่มั่นเอ่ยหาเรื่องนางเอกเอ่ยนะคะคือเป็นสีแบบ นึกออกปะ เหมาะมากกับการบึนปากนะสีนี้ โอเคค่ะเป็นอันเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับการลองลิปสติกด้วยกันทั้งหมดสิบสีนะคะจากแบรนด์โจวีน่า เหนื่อยมากยาวนานมากนะคะถ่ายตั้งแต่แดดจัดๆจนตอนเนี้ยแดดแทบจะไม่มีแล้วนะคะคือรำไรนะคะอีกนิดนึงคือตกดินแล้วแทบจะไม่เหลือแล้วนะคะก็ขออนุญาตรีบปิดจบคลิปเลยละกันนะคะส่วนตัวของแน็กเองนะคะแน็กชอบเบอร์ศูนย์สี่แล้วก็เบอร์ศูนย์ห้ามากๆเลยนะคะเป็นสีที่สวยเป็นสีที่กำลังดีมากๆนะคะโดยเฉพาะเบอร์ศูนย์ห้าทาแล้วสุภาพเรียบร้อยดูมีความเป็นผู้ใหญ่นะคะส่วนตัวแน็กเชียร์สีเบอร์ศูนย์ห้านะคะแต่ว่าสีอื่นก็สวยเหมือนกันนะคะอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบแต่ละคนเลยเนาะและในส่วนของราคานะคะราคาตัวนี้เนี่ยก็อยู่ที่แท่งละสามร้อยเก้าสิบบาทนะคะมีโปรส่งฟรีนะคะแล้วก็ถ้าใครที่อยากซื้อแบบหลายๆแท่งนะคะหรือว่าจะซื้อสิบแท่งแบบสิบแท่งเขาก็มีขายนะคะแบบสิบแท่งเนี่ยจะคุ้มมากๆนะเพราะว่าราคาก็จะลดเหลือ สองพันเก้าร้อย บาทนะคะก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะคะซื้อมาหารกับเพื่อนอะไรแบบนี้นะคะก็สามารถซื้อตามมาได้เลยนะคะมีขายที่นี่เลยนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ให้นะคะที่เพจโจวีน่าของเขานะคะนะและในส่วนของการทดสอบการติดทนนะคะไว้เดี๋ยวเราจะทิ้งท้ายไว้ให้ที่ท้ายคลิปเนาะเพราะว่าอย่างที่บอกนะคะแสงจะหมดแล้วนะคะขอปิดคลิปก่อนนะคะสำหรับวันนี้นะคะเนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย สุดท้ายนี้นะคะก็มาทดสอบความติดทนกันเนาะอันนี้เรามากินข้าวให้ดูกันเลยนะคะแบบว่ากินจริงจังมากๆนะผลลัพธ์ที่เราได้เนี่ยบอกเลยนะคะว่าลิปหลุดออกไปน้อยมากๆเลยนะคะหลุดแค่เฉพาะด้านในปากเท่านั้นนะแล้วก็หลังจากที่เราได้เติมลิปลงไปแล้วนะคะผ่านไปแล้วหกชั่วโมงสีลิปก็ยังคงชัดดีอยู่มากๆนะคะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของความติดทนนะคะตัวนี้ให้ผ่านเลยค่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะคะก็มีแต่เพียงเท่านี้นะบ๊ายบาย